สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอกริณท์อันล็อกนะคะ คลิปนี้จะมาพูดถึง การเตือนภัยนะคะ เตือนภัยมืดในสังคม ทุกวันนี้มันน่ากลัวมากเลยนะคะ สังคมเรามันเกินเยียวยาแล้วจริงหรือไม่ โปรดสังเกตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะ ข่าวคราวทุกวันที่เกิดขึ้น มีแต่เรื่องโหดร้ายฆ่าแกล้งกันทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ด้วยความห่วงใยปรารถนาดีจริงๆ จึงขึ้นมาพูด เตือนให้เพื่อนๆ ร่วมโลกด้วยกันคนดีๆเนี่ย ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะ สังคมทุกวันนี้มันเข้าสู่ยุคมืดแล้วจริงๆนะคะ ยุคกลียุคค่ะ เขาเรียกกลียุคนะ ยุคบ้านป่าเมืองเถื่อน เป็นยุคอันตรายที่สุดเลย ผู้คนห้ามหันกันเองค่ะ บางคนไม่รู้ตัวเองอ่ะว่าตัวเองป่วยไปถึงไหนอะไรยังไง ร้อนก็มีคลั่งก็มี คลั่งสารพัดแบบที่จะทำให้คลั่ง เก็บกดก็มีนะคะ เก็บกด แก้ปัญหาไม่ได้ชีวิตแบบมีแต่เรื่องแต่ราวเข้ามาสุมลุมก็เลยกลายเป็นคนแบบเสียสติ อ่าคลั่งไปโดยไม่รู้ตัวเองนะคะ บางคนป่วยไม่รู้ตัวว่าตัวเองป่วย อันตรายมากนะคะ เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันละวันนี้น่ากลัวจริงๆ จึงขออนุญาตขึ้นมาพูดว่าโปรดระมัดระวังอย่างเข้มงวดนะคะ ภัยมืดภัยสว่างมันมีทั่วไปหมดเลย ไปไหนมาไหนต้องใส่เสื้อเกราะแล้วละมั้ง เพื่อนๆจ๋า ไปไหนมาไหนยังต้องใส่เสื้อเกราะป้องกันตัวแล้วหรือยังไงเนี่ย เออ เดินเดินอยู่ดีๆ นั่งๆอยู่ดีๆ ก็โดนมาทำร้าย โดนไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรนะเหตุการณ์ มันเกิดขึ้นเนี่ย อย่างวันนี้เห็นหมาดๆเลยนะคะ ข่าวอะ น่ากลัวมากเลยอะ อืม ผู้คนป่วยทางจิตเกลื่อนกลาดบ้านเมืองไปหมดแล้วนะคะ ใครจะช่วยได้เนี่ย ใครจะมาช่วยให้สุขภาพหรือ สุขภาพจิตใจของผู้คนในบ้านเมืองเราเนี่ยมันให้มันดีขึ้นมา หน่อยนะมันไม่ไหวแล้วนะคะเนี่ย ดูไม่ออกเลยว่าใครดีใครร้ายใครป่วยทางจิต แปรปรวนฟั่นเฟือน สติสตังอะค่ะควบคุมไม่ได้นะคะ จิตหลุดอ่าจิตหลุด สติหลุดอะไรอย่างนี้นะคะ จะระวังตัวยังไงดีล่ะ น่ากลัวสุดๆเลยค่ะ เหมือนกำลังใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางดงมฤตยูนะ ท่ามกลางท่ามกลาง เอ่อ สงครามอะไรยังไงก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนๆค่ะ สังคมแย่ลงมากเลยนะคะ แย่ลงแย่ลงเป็นระยะระยะมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ปัจจุบันนี้หนักลงเรื่อยๆค่ะ ผู้คนด้อยศักยภาพลง แล้วก็ด้อยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ อันนี้พูดถึงตามหลักความเป็นจริงนะคะ ดุดันมากขึ้น โง่มากขึ้น ไร้ศักยภาพมากขึ้น ไร้เหตุไร้ผล ไร้คุณธรรม ไร้สติ ไร้ยางอาย ไร้ความรับผิดชอบ ไร้การไร้งานอีกด้วยนะคะ ไอ้ไร้การไร้งานที่มันเป็นสิ่งที่มันก็เห็นใจนะคะ มันก็ช่วยไม่ได้ถ้ามันตกงานตกการไม่มีงานทำอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจ แต่บางคนที่งานการก็พอจะทำได้แต่ไม่อยากทำเพราะขี้เกียจมันก็มีนะคะ อืม และไร้ชีวิตจิตใจค่ะ โหดเหี้ยมทารุณป่วยทางจิต อ้าว โอ้ยเหนื่อยจังเลยค่ะ เออสุขภาพกายสุขภาพจิต ย่ำแย่ลงทุกวัน เราจะมีชีวิตอยู่อย่างไรให้ปลอดภัยล่ะคะทีเนี้ย นั่นละสิเนาะเออ ยกตัวอย่างความน่ากลัวนะคะ สุดๆเลยอันเนี้ยสุดๆเลย เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเลยนะคะ เอ่อคนเดินไปซื้อของร้านชำ แล้วกำลังจะเดินกลับขึ้นลิฟต์ขึ้นอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินสวนลงมา อ่าเสนสวนลงมาจากข้างบนนั่นแหละ ออกมาจากลิฟต์มาเดินมา จู่ๆเอามีดมาจิ้มพุงของคนที่เดินสวนจะขึ้นลิฟต์ไปอ่ะ อ่าเอาเอามือเอามีดมาจิ้มพุง เสร็จแล้วพอจิ้มเสร็จ นางก็เดินต่ออาดอาดอาดไปเลยถอดมีดออกมาก็เดินต่อไป แล้วก็เห็นใครก็จิ้ม ใครเดินสวนก็จิ้มจิ้ม นึกว่าเป็นจิ้มแตงโมหรือยังไงไม่เข้าใจนะคะเนี่ย เดินแล้วก็ดิ้นเห็นใครจิ้มหมด เสร็จแล้วก็ไป หารปภอีกที่นั่งอยู่ในป้อมรปภของอพาร์ตเมนต์รปภก็คงคิดอะไรไม่ทันหรอกว่าว่าจะเป็นคนใจร้ายใจดำยังไง เพราะเดินหน้าตากันดีๆมาเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ เป็นผู้หญิงด้วย แล้วก็เดินเดินเดินมาแล้วก็เข้าไปถึงก็ไปจิ้ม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 รปภ จนไส้ทะลักออกมาเพื่อนๆค่ะ มันโหดร้ายเหลือเกินน่ากลัวจริงๆนะคะ มันน่ากลัวมากๆเลย ในที่สาธารณะ เอออพาร์ตเมนต์เอ่ยคอนโดเอ่ยที่ต้องใช้ลิฟต์ร่วมกัน ที่ต้องเอ่อเดินสวนทางกันขึ้นไปมา โอ้โห มัน มัน มันน่ากลัวขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย มันไม่ไหวแล้วนะจริงๆนะ โลกวิปริตคนวิปลาสไปหมดแล้วหรือ โอ้ยที่พูดนี่ไม่ได้พูดให้ตื่นตระหนกตกใจให้เกิดอาการตื่นตูมไม่ใช่นะคะ พูดเพื่อให้ระมัดระวังค่ะ ให้ระวังตัวนะคะ มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังให้ดีๆนะคะ เดินที่ไหนที่เปลี่ยวหรือไม่เปลี่ยวก็แล้วแต่ แม้กระทั่งในซูเปอร์มาร์เก็ต ในจะเดินขึ้นลิฟต์ในอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ย โอ้เดินดีๆนะคะ เออไปที่เดินเดินมาเห็นใครมันแปลกๆรีบวิ่งหนีหลบไปเลย โอ้โหนางสงสารจังเลยมนุษย์เรา มนุษย์ในประเทศไทยเราเนี่ยทำไมมันเป็นขนาดนี้น่ะ เหมือนยังกับอยู่ในสงครามเลยเนาะต้องคอยหมอบคอยหลบคอยจ้องแล้วก็หลบวิ่งซ้ายวิ่งขวาหลบหน้าหลบหลังเฮ้ยมายังไงวะไอ้คนเนี้ยเฮ้ยมันจะมีอาวุธหรือเปล่ามันอะไรเงี้ยยังกับหลบหมอบหลบกระสุนอยู่ในสงคราม คอยหลบศัตรูตลอดเวลาใช่ไหมคะอยู่ในสงคราม แต่นั่นมันมองออกนะไอ้นั่นคือศัตรูอย่างน้อยๆเนี่ยชุดที่มันใส่ซึ่งหน้าตาของมันเราก็รู้ว่ามาลบกันจะจะรู้เลยว่าอันนี้มาลบกันเราก็ดูออกว่าอันนี้พี่ไทยหรืออันนี้พี่ไอ้นู้นไอ้นี้มันก็จะดูกันออกถูกไหมคะแต่อันนี้พี่ไทยด้วยกันหมดเลย แล้วก็เดินมาไม่ได้อยู่ในช่วงสงครามใดๆเลยเดินมาธรรมดาใช้ชีวิตเป็นปกติเนี่ยเดินสวนกันเนี่ยแล้วอยู่ๆจิ้มแทงกันจิ้มแทงกันอะไรอย่างเงี้ย มันน่ากลัวไปขนาดนี้แล้วนะคะเออผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนาะใครจะช่วยเราได้ละทีเนี้ย ต้องทำยังไงล่ะคะเพื่อนๆค่ะเออต้องต้องไม่ออกจากบ้านเหรอ นะอนาคตก็เหมือนที่เคยทำคลิปเอาไว้แล้วล่ะ มันอาจจะต้องแบบอยู่ในดินแดนของตัวเองเป็นอาณาจักรแล้วอะล้อมรั้วให้สูงๆแล้วก็ไม่ออกนอกบ้านแล้วใช้สั่งของก็สั่งเออมาทางทางออนไลน์เนาะมาส่งมีรถมาส่งมาอะไรแล้วก็ไม่ต้องออกไปรับของด้วยนะมันไม่รู้ว่าคนที่มาส่งของเขาจะจิ้มเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> เราก็ต้องแบบว่าเออมีเหมือนที่เคยทำคลิปเอาไว้อะ มีไอ้เป็นสลิงกระเช้าเลยอะอ่ายื่นลงไปเขาใส่ของใส่อะไรให้เราเราก็จ่ายโอนเงินเสร็จเราก็ดึงกลับเข้ามาเก็บตะกร้าเราให้เรียบร้อยอย่าไปอย่าอย่าไปตั้งไว้ข้างในข้างข้างนอกนะ <laughs> เดี๋ยวเออมันไว้ใจอะไรกันไม่ได้แล้วค่ะทุกวันนี้คนป่วยกันเยอะนะคะป่วยทางจิตกันเยอะมากเลยค่ะไม่รู้เป็นอะไรกันนักกันหนาหลอนอะไรกันเนี่ยหลอนทั้งเห็นก็บอกว่าหลอนทั้งยาเสพติดหลอนกัญชาด้วยเออเอาอะไรอีกอ่ะกระท่อมอีกเหรอแล้วมีอะไรอีกล่ะเออหลอนกันไปหมดเลย หลอนสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไปหมดแล้วลำบากลำบนเศรษฐกิจก็ย่ำแย่ผู้คนก็บ้าบออะไรกันโอ้โหประเทศไทยจงเจริญค่ะ เออ ในสังคมปัจจุบันเนี่ย เห็นจากเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆนานาที่เกิดขึ้นน่ะมันดูไม่ออกเลยนะคะว่าใครเป็นใครใครปกติหรือไม่ปกติ ไม่รู้มันบ้าคลั่งเสียสติขึ้นมาตอนไหนก็ไม่รู้เนาะมันจะทิ่มแทงไปทั่วโดยไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยมันมันบ้ากันไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะโปรดระวังนะคะกลิ่นขึ้นมาพูดตรงนี้ดิฉันขึ้นมาพูดตรงนี้ก็คือด้วยความปรารถนาดีอย่าไว้ใจว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน ไปไหนมาไหนให้มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองให้ดีๆถ้าถ้าไม่ค่อยดีเนี่ยอยู่ๆเขาเดินดิ่งมาหาเราเราต้องถอยก่อนเลยเราต้อง คือ คาดคะเนไปเลยว่าอันนี้มันไม่ประสงค์ดีกับเราแล้วเราต้องถอยได้ถอยเลยนะคะเอออย่างเดินอย่าเดินก้มหน้านะคะก้มหน้าไม่เอออย่าเดินก้มหน้างุบงุบไม่ได้นะเดินเราต้องคอยตาเราต้องลอกแลกลอกแลกมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังตลอดเวลาโอ้ยอยู่ยากขึ้นคู่มือคู่มือเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อยู่ยากขึ้นจริงๆแต่เราก็ต้องอยู่อยู่ให้ปลอดภัยนะคะ ค่ะแล้วอยู่ให้ปลอดภัยอยู่ยังไงล่ะทีเนี้ย อืม เนาะพูดไปมันก็ มันก็พูดยากเนาะ เอาเป็นว่าเรา หมั่นทำบุญกุศลนะคะ อะไรที่มันเสี่ยงเกินไปก็อย่าไป ที่ไหนที่มันทำให้รู้สึกว่าตรงนี้มันไม่น่าจะปลอดภัยก็อย่าไป เลือกค่ะ เลือกสถานที่ที่จะไป แต่อย่างว่าเราก็ไม่รู้อีกว่าสถานที่ไหนคือจะไม่มีคนป่วยทางจิตใจ โอ้ยเนาะ <laughs> แต่ก่อนนี่นะเวลาไปเที่ยวบ้านตัวเอง บ้านของตัวเองเลยในหมู่บ้านมีรปภอย่างดีเลยเนี่ย เคยเดินเล่นหน้าหมู่บ้านเอ่อตามถนนหมู่บ้านน่ะหน้าบ้านของเราอะเดินออกไปก็เป็นถนนส่วนกลางของหมู่บ้านแล้วก็เดินเล่นๆไปเรื่อยๆพาหมาเดินเล่นเลาะไปทางสระว่ายน้ำว่ายน้ำน่ะแต่ก่อนจะเป็นอย่างนี้นะคะแต่ปัจจุบันนี้เชื่อไหมคะเวลาไปเนี่ยไม่เคยเลยค่ะไม่เคยออกไปเดินเลยไม่กล้าเลยอยู่แต่ในรอบรั้วของตัวเองรอบรั้วบ้านของตัวของตัวเองเท่านั้นไม่กล้าออกไปเดินในอ่าในส่วนกลางเลยเพราะไม่รู้ว่า บ้านหลังไหนเขาจะคลั่งขึ้นมาตอนไหนเขาจะมีปัญหาอะไรยังไงมันเกลื่อนกลาดไปหมดแล้วค่ะอาวุธก็มีแบบเต็มไปหมดเลยอะไรต่ออะไรอุ้ยเข้าบ้านป่าเมืองเมืองเถื่อนแล้วจริงๆนะคะเนี่ย พูดไปก็มันก็ไร้ประโยชน์นะคะแต่อย่างน้อยๆก็ได้เตือนกันเนาะได้ระมัดระวังกันมากขึ้นอย่าชะล่าใจนะคะอย่าเอ่ออย่านิ่งนอนใจว่าเออไม่เป็นไรหรอกแต่มีคนเดินสวนเรามาอย่างเงี้ย อ่ะเราก็ต้องแบบนิดนึงว่าเอ๊ะมาดีมาร้ายเดี๋ยวต้องคอยดูก่อนอันตรายค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดที่เกิดขึ้นนะคะวันนี้เพิ่งเห็นข่าวหมาดๆเลยนะคะเป็นผู้หญิงด้วยที่ทำการแบบนั้นนะคะน่ากลัวสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะทุกท่านค่ะขอให้มีชีวิตที่ปลอดภัยนะคะคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองไปที่ไหนมาไหนก็ขอให้โชคดีมีชัยปลอดโรคปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืนนะคะทุกท่านค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ